การให้กำลังใจตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่มีเรื่องทุกข์ใจใด ๆ ก็แล้วแต่นะคะ ให้เราหาจุดต้นตอของปัญหาให้พบนะคะ และทีนี้เราก็ไปค้นคว้าหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องปัญหาที่เราเจออยู่นำมาแก้ไขกับตัวเองนะคะ อย่าปล่อยให้ตัวเองจมปลักอยู่กับปัญหานั้น แล้วก็เฝ้าถามตัวเองว่าทำไมปัญหานี้ต้องเกิดกับฉันนะคะทำไมนี้จะต้องเกิดกับเราด้วยนะคะ คนอื่นไม่เห็นเจอเลยอะไรเงี้ยนะคะ นั่นเป็นคำถามที่มันไม่ได้คำตอบนะคะ เราจะต้องรู้ต้นตอความทุกข์ของเรา และทีนี้เราก็ไปค้นคว้าหาความรู้นั้นมาแก้นะคะ จงคิดไว้เสมอว่าปัญหาที่เราเจอนะคะ เราไม่ใช่คนแรกที่เจอปัญหานี้จำไว้นะคะ ทุกๆปัญหาทุกๆสิ่งทุกๆอย่างทุกๆความทุกข์ย่อมมีทางออกเสมอนะคะ พยายามต่อสู้ต่อไปและขอให้ทุกคนพบกับความสำเร็จนะคะ ได้รักครูคาร่าจ้า